สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่ 30 เนาะ เช้าวันที่ 30 วันเสาร์ มื้อนี้ 30 เดือน 8 68 มาออกกำลังกายกัน เล่นลูกกลิ้ง สวนรมณีนาถ สวนรมณีนาถ เล่น เอาทั้งนี้ละกัน สูงเกินไปเนาะ ลมพัดเย็นดีดี เตี้ยเกินไปปะเนี่ย ได้อยู่มั้ง ลมพัดเย็นดีครับ เห็นก็บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 โอ้ย ลมเย็น 17 ปานหน้าหนาวโลด 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100เอ้ย เมื่อยอยู่ อย่าว่าบ่เมื่อย เล่นอันลูกกลิ้งต่อ เอ้ย เล่นสปริงต่อจักหน่อย เล่นสปริงต่อจักหน่อยเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 20 22 23 24 25 16 27 28 29 31 32 33 35 36 37 39 40 41 42 43 44 46 47 48 49 50โอ้ยคลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ